สิบสี่ มกราคม สามปีซุปตาร์ อุ๋งอิ๋งมีดีกว่าที่คิด สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุทุกคน และสวัสดีพ่อพ่อแม่ซี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่าเหลืออีกบ่จักมื้อครับพี่น้องก็จะเป็นการครบรอบ สาม ปีที่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่ผ่านการออดิชั่นจากทางบอสโจนะครับแล้วก็ไปสมัครหลังเวที นับตั้งแต่เมื่อนั้นจนฮอดมื้อนี้ครับถ้านับถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ก็จะครบรอบ สาม ปี การเดินทางนะครับ สาม ปีถือว่าเป็นการเดินทาง ที่ค่อนข้างไกล ระยะยาวสำหรับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กว่าสิได้เข้ามาอยู่ในวงการ หรือว่ากว่าจะได้เข้ามา อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ต้อง ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นการร้องเพลงนะครับตามท้องตลาด หรือว่าตามรถแห่ตามเวทีต่างๆ บางเวทีต้องบอกว่า ขอขึ้นร้องฟรีก็ได้นะครับ นี่เป็นส่วนหนึ่งครับที่ เด็กน้อยหนึ่งคนนะครับ สู้ทน เพื่อตามหาความฝันของเจ้าของ ทุกคนมีความฝันครับ แต่ว่าทุกคนสิสามารถไปสู่ จุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายในชีวิตได้ได้ส่ำใดแต่สำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ พ่อแม่ซี่ ที่คอยติดตามอุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรก จนมาฮอดทุกมื้อนี้ ต้องบอกว่ามีความ ยินดีและก็ภูมิใจ นะครับที่ติดตามอุ๋งอิ๋งและก็เห็นการพัฒนาแบบนี้ตลอด และก็เป็นอีกช่วงหนึ่งครับที่ เป็นการพัฒนาไลฟ์สดเพื่อ เป็นมาลัยน้ำใจจากพ่อแม่ซี เอฟ ซี แฟนคลับบอกให้ เป็นการเตรียมที่จะเข้าสู่ ครบรอบ สาม ปี และก็ยังได้รับการสนับสนุนจากพ่อแม่ซี เอฟ ซี แฟนคลับสุขุทุกคน มอบมาลัยน้ำใจ รอบนี้ถึงว่า แสนแตกครับพี่น้อง นี่คือจาก การไลฟ์สดของอีหลามิงเพชรบ้านแพงเอง เป็นมาลัยที่ภูมิใจนะครับ ภูมิใจที่ไลฟ์สดเองได้เองนะครับ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เป็นการพัฒนาในอีกรูปแบบหนึ่งว่าจะเป็นการร้องการล่ำนะครับ ก็ถือว่ามาสู่จุดที่สูงสุดได้อีกระดับหนึ่ง เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ซี เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามตั้งแต่เมื่อแรกจนถึงทุกวันนี้ อ่าเขาเรียกว่าอิริยาบถต่างๆนะครับของอุ๋งอิ๋งแต่เข้ามามือแรกเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ โดยเฉพาะการได้รับโอกาสจากทางบอโจและก็ซอนุชนะครับ ปั้นโดยมือของเจ้าของครับของบอโจเนี่ยครับเพชรไหเหลาอิงเพชรบ้านแพง สู่แนวหน้าเป็นซุปตาร์และก็เป็นขวัญใจของพ่อพ่อแม่ซี เอฟ ซีแฟนคลับเขาเรียกว่าขวัญใจมหาชนของจริงของแท้ของเราตรงนี้ แน่นอนครับเขาเรียกว่าบุญวาสนาของแต่ละคนบ่คือกัน แต่ว่าความขยัน อดทน เพื่อให้ไปสู่เป้าหมายของเจ้าของเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้อง ค้นหาและการใส่ความอดทนเอง อุ๋งอิ๋งนะครับ สามารถพิสูจน์ให้ เอฟ ซี แฟนคลับสุขุทุกคน เห็นว่าความพยายามและการตั้งเป้าหมายในชีวิต การอยากเป็นนักร้องหมอลำอยากประสบความสำเร็จอยากใส่ชุดงามๆบนเวทีหมอลำหมอลำนี่คือเป้าหมายของเด็กน้อยคนหนึ่งที่เคยคิดไว้แต่บัดนี้ได้มาสู่ความสำเร็จ ความสำเร็จบ่แม่นว่าสิโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับอุ๋งอิ๋งก็ต้องเจออุปสรรคดราม่าต่างๆเหมือนกัน สู้ทนกับทางบอสโจมานะครับให้กำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับมอบให้ จึงได้ผ่านพ้น สิ่งต่างๆนั้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ บ่ได้ง่ายครับ ระยะทางสามปี การเดินทางสามปีนี่ถือว่าบ่ได้ง่าย แต่มาด้วยความอดทน ผมเชื่อว่าพ่อแม่ ซี เอฟ ซี แฟนคลับทุกคน ภูมิใจในลูกสาวคนนี้ ภูมิใจในศิลปินคนนี้ ภูมิใจใน อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงคนนี้ หรือว่ามีความภูมิใจอีกหลายๆอย่างนะครับ ที่มอบให้กับอุ๋งอิ๋งจนถึงทุกวันนี้ ผมถือว่าเป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ที่เกิดขึ้น บุญภาวาสนาของแต่ละคนได้มาบ่คือกัน แต่เมื่อทุกคนได้มาแล้ว ผู้ใดสิรักษา เขาเรียกว่ารักษา สิ่งที่ ถูกประทานมาให้ สิรักษาได้โดนสำใดได้ดีสำใดก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของอุ๋งอิ๋งเองหรือว่าคุณที่ได้รับพรอันประเสริฐนั้น นะครับ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ส่วนตัวผมเองครับ ดีใจนะครับ ดีใจที่เห็นอุ๋งอิ๋งนะครับ มีการพัฒนา มีบ้าน มีรถ มีความเป็นอยู่ที่ดี ดีใจนำที่เคยมองเห็นตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกๆเลยที่ไป บ้านนะครับบ่ได้หรูหราแบบนี้ บ่ได้อยู่ดีแบบนี้ ไปตั้งแต่ เป็นบ้านหลังน้อยๆจนทุกมื้อนี้นะครับถือว่าเป็น บ้านในฝันของอุ๋งอิ๋งเป็นบ้านของฝันบ้านที่สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงสร้างมาจากกำลังกายกำลังใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับที่ให้การสนับสนุนของกีฬาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจนฮอดทุกมื้อนี้ครับพี่น้อง น้อยนักน้อยหนาครับ ผม เชื่อว่าเด็กน้อยที่เข้ามาในวงการหมอลองหมอลำ และก็ช่วงระยะเวลาสามปีนี้ เป็นช่วงที่ สร้างเนื้อสร้างตัว บ่แปลกใจครับที่ ไปแสดงหม่องใดนะครับ ทุกๆสถานที่นะ เอฟ ซี แฟนคลับนี่ มีทุกที่มีทุกหม่องอีหลีครับพี่น้อง เป็นไปบ่ได้ครับว่า เอฟ ซี จากกรุงเทพไปเล่นอยู่โคราชไปเล่นอยู่สุพรรณหรือไปเล่นอยู่หลายๆจังหวัดเนี่ยเพิ่นสิขับรถตามไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน ไปให้กำลังใจหน้าเวทีทุกๆเวที แบบนั้นก็คงสิเป็นไปบ่ได้แต่สิ่งที่เห็นหน้าเวทีคือทุกจังหวัดครับ ทุกจังหวัดทุกอำเภอทุกเขตที่ไป เป็น เอฟ ซี แฟนคลับที่เขาเรียกว่ามากหน้าหลายตา มากหน้าหลายตา ทุกคนอยากเห็น ทุกคนอยากพ้อ การที่มีศิลปินในดวงใจแล้วนะครับ ไปเล่นใกล้บ้านก็อยากเห็น และอุ๋งอิ๋งนะครับ แสดงถึงการเป็นกันเองกับ เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวที จึงเป็นเหตุผลหนึ่งครับ ที่เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับฮักอุ๋งอิ๋งทุกที่ที่ไป ทิปและมาลัยน้ำใจจากพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับ เพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่ให้ครับพี่น้อง นี่คือเรียกว่า ความฮักจากใจ เอฟ ซี นะครับ จึงได้ให้การสนับสนุนอุ๋งอิ๋งแบบนี้ และก็เป็นการครบรอบ สาม ปีที่ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จในปีนี้ และก็เห็นการพัฒนานะครับ ในอีกหลากหลายรูปแบบบนเวทีของอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คนที่บ่เคยเห็นบ่เคยพ้อบนเวทีตอนที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดง อ่าอยู่ด้านล่างนะครับ ที่บ่ทันขึ้นเวที หรือว่าอยู่นำตามเต็นท์นะครับ บุคลิกและอิริยาบถที่แตกต่างกัน เวลาขึ้นบนเวทีนะครับ มันก็เรียกว่าเป็นการสวยแบบออร่านะครับ มีองค์ลงนะครับ อันนี้ต้องไปเบิ่งเองหน้าเวที ขนาดผมเองครับ เจออยู่ตลอดนะครับ ทุกครั้งที่ขึ้นเวทีนะครับ หรือเจออยู่ด้านล่างถ่ายรูปแน่นะครับ แต่ว่าพอขึ้นไปเวทีแล้ว อุ๋งอิ๋งเปลี่ยนเป็นคนละคน เปลี่ยนเป็นคนละคน เอฟ ซี สิไปเบิ่งเป็นหมื่น เป็นพันเป็นหมื่นนี่ครับ อุ๋งอิ๋งเอาอยู่ สะกดทุกสายตา เพราะว่าเธอคือขวัญใจมหาชน เอาละครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ฝากพ่อแม่ เอฟ ซี เอฟ ซี แฟนคลับของอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง กดไลค์กดแชร์ กดให้กำลังใจนะครับ ช่องบ่าวเด็จ เพ็ชรสาระดี Channel เพื่อเป็นการบอกคุยเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ